สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมกบบอลสีเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็มาเปิดตู้แบ่งปันไม้กันเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวเริ่มจากตู้นี้กันก่อนนะครับ ตัวนี้จะมีเป็น เหลืองวันชนะนะครับ สวยๆแล้วไปที่50 บาทนะครับ มณีล้อมเพชรแผงครับด่างสวยๆไปที่40 บาท อันนี้เป็นซับพนมป้ายนะครับ เอาไปที่50 บาทครับซับพนมป้าย ทองสยามครับนี่เป็นด่างมาประมาณนี้นะทองสยามเอาไปที่40 บาทครับทองสยาม เขาจะเปิดด่างเรื่อยๆนะครับทองสยาม อันนี้เป็น กระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับ เอาไปที่50 บาทนะ พุทธคุณครับด่างสวยๆเอาไปที่300 บาทครับพุทธคุณ ตัวนี้เป็นปีศาจแดงลูกตาลนะครับ ผ่ามาจากแม่ลูกตาลนะต้นนี้ เอาไปที่300 บาทครับสวยๆเลย ปีศาจแดงลูกตาลนะ อันนี้เป็นมนบางแสนนะครับ เอาไปที่100 บาทครับมนบางแสน ตัวนี้เป็น9ทับนะครับ เอาไปที่50 บาท อันนี้เป็นราศีสิงห์นะครับ เอาไปที่40 บาทพอครับราศีสิงห์ นี่ก็หนุมานประสานกายนะเอาไปที่50 บาท อันนี้เป็นสีกัญจนาเจน2นะครับ ด่างแบบนี้เลยนะ ตัวนี้ติดด่างเหลืองๆด้วยนะครับ เอาไปที่60 บาทครับสีกัญจนาเจน2อันนี้เป็น หยกราชินีนะครับด่างเหลืองใบกลมนะ เอาไปที่80 บาทนะครับหยกราชินี ตัวนี้เป็นพรพุทธะนะครับ เอาไปที่50 บาทครับพรพุทธะ เดี๋ยวไปดู ทางนู้นกันบ้างครับ เอื้อมไม่ถึงเนาะ เข้ามาดูฝั่งนี้กันต่อนะครับ ต้นนี้แล้วกัน อันนี้เป็น ลูกไม้ด่างลายแบบนี้เลยนะ เอาไปที่80 บาทนะครับ ลูกไม้ด่างสวยๆเลยนะ ด่างลายคล้ายๆอึ่งนะครับ ลายเปิดๆ ตัวนี้เป็นอาจารย์เมืองนะครับ ด่างโหดๆเลยครับ อาจารย์เมือง หลอดใหม่มาก็โหดนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ก่อนดีกว่าเนาะ ด่างโหดเกินครับ เดี๋ยวเลี้ยงไม่รอด อันนี้ดารานพรัตน์ป้ายเขียวแบบนี้นะ ตอนนี้เอาไปที่40 บาทนะครับ สวยๆเลย ตัวนี้เป็นมนรัตนะนะครับ เอาไปที่50 บาทพอครับต้นนี้ด่างสวยๆเลย มนรัตนะนะ นี่ก็สยามนฤมิตนะครับด่างสวยๆเลยครับตัวนี้แบ่งให้1ต้นนะเอาไปที่300 บาทครับสยาม นี่ก็ทองศิลานะครับต้นนี้ก็ด่างสวยนะโอ้ทองสยามโทษที ทองสยามเอาไปที่ ตัวนี้เอาไปที่50 บาทพอตัวนี้ด่างสวยนะครับ50 บาท เอาสงไข่ครับเอาสงไข่เอาไปที่30 บาท เดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันต่อนะครับ กลับมาดูตู้นี้กันต่อนะครับ นี่จะเป็น ดาราด่างประมาณนี้นะ ต้นนี้เอาไว้ที่30 บาทนะครับดารานพรัตน์ เขาจะเปิดด่างเรื่อยๆนะดารา อันนี้ก็จะเป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับ50 บาท ไก่เศรษฐีนะครับต้นนี้เอาไปที่50 บาทครับ นี่ก็จะเป็นหลวงปู่หินนะครับเอาไปที่30 บาทครับหลวงปู่หิน มณีลักษมีครับด่างสวยๆนะต้นนี้เป็นตัวแผงนะครับเอาไปที่30 บาทพอ มณีลักษมีนะ อันนี้จะเป็น สิริมงคลดีนะครับเอาไปที่50 บาทแล้วกันนะสิริมงคลดี วันเสาร์ครับ ใบกลมสวยๆเลยไปที่40 บาทพอครับวันเสาร์ ตัวนี้เป็น ศิลาหุ้มทองนะด่างสวยๆเลยนะครับต้นนี้ หลอดใหม่มาก็ด่างสวยจะเป็นศิลาแผงนะครับ หลอดใหม่มาด่างเหลืองนิดหน่อยนะเอาไปที่60 บาทแล้วกันครับศิลาต้นนี้สวยๆเลย อันนี้เป็นบางเกิดเกล้านะครับ ต้นนี้ยังไม่เปิดด่างนะ เอาไปที่30 บาทแล้วกันครับเอาไปลุ้นกันนะบางเกิดเกล้า นี่ก็ เหลืองวันชนะครับต้นนี้สวยๆเลยเอาไปที่50 บาทครับ เอาตู้นี้มีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันต่อนะ ครับมาดูตู้นี้กันต่อนะครับ นี่มี9ทับสวยๆเลยนะนี่ต้นนี้ เอาไปที่50 บาทครับ9ทับ ตัวนี้เป็นพญาราหูนะครับ นี่ เริ่มกัดลายไปแล้วนะพญาราหู เอาไปที่40 บาทนะครับโตขึ้นก็สวยเลยนะ เป็นไม้กัดลายสวยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นเทพอักษรานะแต่ว่ากาบเขาหลุดนะครับ ด่างคอนโทรลเลยไปที่30 บาทนะครับเทพอักษรา อันนี้เป็นมณีมันตาครับ30 บาท แต่ตัวนี้จะเป็นเมฆลานะครับอยู่ข้างๆกัน มณีเมฆลานะด่างสวยๆก็ไปที่50 บาทนะครับเมฆลา ตัวนี้เป็นวาสุกีนะครับเอาไปที่40 บาทนะครับวาสุกี ไม้ตับเรือพระที่นั่งนะ มีอะไรอีก ตัวนี้เป็นเทวีสุริยานะครับฟอร์มล้นกระถาง4แล้วนะตัวนี้ก็ไปที่50 บาทครับ อันนี้ก็เป็น นาคาลุยไฟนะครับนี่กัดลายมาสวยๆแล้วตัวนี้ไปที่50 บาทเอ้ยตัวนี้ไปที่100นะโทษที นาคาลุยไฟ ตามราคาผิด อันนี้เป็นมณีล้อมเพชรนะครับ ด่างมาสวยๆเลย ตัวนี้ก็ คิดไปที่30 บาทนะครับมณีมีต้นเดียวนะ องค์หญิงอนัญญาพนาวานครับไซส์ล้นๆกระถาง4เลยนะต้นนี้เอาไปที่50 บาทครับ นี่ต้นนี้มณีล้อมเพชรแผงโชว์กระดูกสวยๆเลยตัวนี้ ไซส์ก็ล้นกระถาง4นะครับ เอาไปที่50 บาทครับ ตัวนี้เป็นนกฟีนิกซ์ครับ อยู่ในกระถาง5 นิ้วล้นๆเลยนะกัดลายด่างมาสวยๆนะครับนกฟีนิกซ์ เอาไปที่100 บาทนะ นกฟีนิกซ์นะครับ ไซส์ใหญ่ๆ อันนี้เป็น ทิวาราตีนะครับด่างสวยๆเลยตัวนี้เอาไปที่50 บาทครับทิวาราตี นี่ก็รัตนรุ่งเรืองนะครับ ด่างสวยๆก็ไปที่50 บาท นี่เป็นไม้ใบกลมครับหมอชาญยุทธนะ ปลายสวยๆก็ไปที่50 บาทครับ ของผมจะมีค่าส่งเหมาเป็นกล่องนะครับกล่องหนึ่งจะใส่ได้12 ต้นนะครับสำหรับท่านที่โอน ก็จะอยู่ที่50 บาทครับเก็บเงินปลายทาง60 บาทนะครับ บอกกติกากันไว้ก่อนเนาะ อันนี้ก็จะเป็นมณีลักษมีนะครับ อ๋อรัศมีเงินโทษที รัศมีเงินเอาไปที่30 บาทนะครับ ไม้จะเบียดกันหน่อยนะ ตรงนี้กันบ้าง อันนี้จะต้นใหญ่กว่านะอันนี้เป็น พญาราหูนะครับ ตัวนี้ก็กัดลายมาแล้วนะใหญ่กว่าหน่อยเอาที่40 บาทเหมือนกัน ใส่ล้นกระถาง4แล้วนะครับ ทวิภพกาบขนนกนะครับไซส์ก็ใหญ่ล้นกระถาง4แล้วนะ เอาไปที่40 บาทแล้วกันครับทวิภพ สาวนครชัยศรีครับสวยๆเลย ใหญ่ล้นกระถาง4ไปเปลี่ยนใส่8ใส่5หรือว่าใส่8ได้แล้วนะต้นนี้จะติดด่างเหลืองๆด้วยนะครับเอาไปที่50 บาทครับสาวนคร ไซส์ใหญ่ๆนี่ก็จะเป็นราศีมีนนะครับ ใบกลมๆนะ ต้นนี้ด่าง ใบล่างด่างโหดๆเลยนะ ใบใหม่มาก็ติดด่างนิดหน่อยนะครับต้นนี้เอาไปที่30 บาทแล้วกันครับแบ่งไปเบาๆเลยราศีมีนนะครับ ต้นนี้จะเป็นทองล้นฟ้านั่น ทองล้นฟ้าสวยๆเลยครับต้นนี้ แบ่งไปที่50 บาทนะครับทองล้นฟ้า เดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันบ้างนะครับ เข้ามาดูตู้นี้กันต่อนะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ใหญ่ๆนะครับแม่ฟ้าหลวง ล้นกระถาง5 นิ้วเอาไปเปลี่ยนใส่8ใส่10ได้แล้วนะครับ เอาไปที่250นะครับแม่ฟ้าหลวงไซส์ใหญ่ๆเลย อันนี้ก็จะเป็นออปติมัสนะครับ ด่างมาแบบนี้เลย ออปติมัสต้นนี้เอาไปที่500 บาทแล้วกันครับอยู่ในกระถาง5 นิ้วนะ กัดหน้าด่างสวยๆเลยนะครับ500 บาท ออปติมัส ต้นไหนดี อันนี้ก็เป็นสิริมงคลดีนะครับ อยู่ในกระถาง5 นิ้วครึ่งนะ ตัวนี้ ไม้น่าจะมีหัว แต่อาจจะยังไม่ใหญ่มากนะครับสิริ เอาไปที่150 บาทนะครับสิริมงคลดี ตัวนี้เป็นนพเก้านะครับเอาไปที่30 บาทครับนพเก้า มันมีลักษมีก็จะมี ไซส์นี้นะ อ๋อรัศมีเงินโทษที รัศมีเงินก็ไปที่30นะครับ ธิดาสวรรค์ครับ40 บาท ตัวนี้เป็นสีกาญจนาเจน2นะตัวนี้เป็นต้นแยกหน่อนะครับเอาไปที่50 บาทนะ นี่สิริมงคลดีนี่ต้นนะครับ50 บาท นี่ก็จะเป็นดารานพรัตน์เป็นตัวหน้าเข้มนะครับเอาไปที่50 บาทนะ แบ่งไปราคาเบาๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นลูกไม้ใบหอกนะครับเป็นใบหอกด่างแบบนี้ เอาไปที่40 บาทพอครับรายนี้ใบหอกด่างนะ อาจารย์เมืองครับด่างมาประมาณนี้นะ เอาไปที่30 บาทครับอาจารย์เมือง ตรงไหนอีกดี อันนี้เป็นพัดมณีนะครับ ตัวนี้จะติดไปป้ายด้วยนะเอาไปที่50 บาทครับพัดมณีมีต้นเดียวนะครับ ตู้นี้ก็มีประมาณนี้นะครับไปดูตู้อื่นกันต่อนะ มาดูตู้นี้กันนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้เป็นเทวาสุวรรณนะเอาไปที่50 บาทนะครับ ก็มีศิลาหุ้มทองแผงนะครับต้นนี้ ตัวนี้ก็ไปที่50 บาท นี่พุทธคุณต้นแม่ที่จอมไปนะครับดังสวยๆเลยครับเขาจะเหลืองอมม่วงๆนะ ดารานพรัตน์ครับต้นนี้ด่างสวยไปที่50 บาทครับ นี่ก็เป็น เทวีสุริยานะครับเอาไปที่50 บาท ตู้นี้มีแต่ไม้ใหญ่นะครับเดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันต่อนะครับ เข้ามาดูตู้นี้กันต่อนะครับ อันนี้จะเป็น เทพจริงจังนะครับเป็นตัว ติดด่างน้อยนะนี่ หน้าเปิดเป็นกอๆเลยนะครับ กระถางนี้มี4ต้นเลยนะครับ เทพจริงจังอยู่ในกระถาง4นะแต่ว่าตอนแพ็คผมจะ ใช้กระถาง5สวมไปนะครับจะได้แพ็คง่ายเนาะ หน้าออกม่วงๆนะครับเทพจริงจังตัวนี้เอาไปที่150 บาทนะครับเทพจริงจังนะ มีกระถางเดียวนะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีปีชวดนะครับ50 บาท อันนี้ก็จะเป็นดาราหน้าเข้มด่างสวยๆเลยนะตัวนี้ ก็ไปที่50 บาทครับดารา ใบไผ่ด่างเหลืองด่างขาวนะครับตัวนี้ไปที่30 บาทครับ อันนี้จะเป็น ลืมชื่อไปเฉย ทองอำไพนะ นี่ทองอำไพตัวนี้ เหลืองนะครับหลอดใหม่มาก็เหลืองโหดๆเลย ตัวนี้ไปที่100 บาทนะครับทองอำไพ ไก่ฟ้าพยามพันครับนี่เป็นไม้ด่างเหลืองนะ ตัวนี้ไปที่50 บาทนะครับไก่ฟ้าพยามพัน นี่จะเป็น เกสรภูมิลินไส้แดงๆแบบนี้นะครับ ตัวนี้เอาไปที่800 บาทนะครับแบ่งไป1กระถางนะ เกสร อาจารย์เมืองครับต้นนี้ เอาไปที่50 บาท อาจารย์เมืองมาดูทางนี้กันบ้าง อันนี้เป็นหนึ่งเดียวในจักรวาลนะครับล้นกระถาง5 นิ้วแล้วนะ ตัวนี้เอาไปที่ 1,300 บาทนะครับหนึ่งเดียว อันนี้อยู่ในกระถาง5 นิ้วครึ่งล้นๆแล้วนะครับไปเปลี่ยนใส่8ใส่10ได้แล้วนะหนึ่งเดียว เอาไปที่ 2,000 บาทครับ อันนี้เป็น มณีจันทร์นะครับ เอาไปที่800 บาทนะครับมณีจันทร์ เป็นตัวแผงนะครับ มี2กระถางนะกระถางละ800เป็นตัวชมพูเหลืองนะ มณีจันทร์ ตัวนี้สาวสายใหม่นะครับ เอาไปที่200 บาทแล้วกันครับไม้ล้นกระถาง5 นิ้วแล้วนะสาวสายใหม่ นี่เป็นตุ๊กแกหน้าแดงนะครับล้นกระถาง5 นิ้วแล้วนะ เอาไปที่ 1,000 บาทนะครับตุ๊กแกหน้าแดง อันนี้เป็นสุวรรณพันนารายณ์นะครับด่างสวยๆนะสุวรรณพันนารายณ์ ไม้ล้นกระถาง5 นิ้วแล้วนะครับ เอาไปที่600 บาทครับสุวรรณพันนารายณ์ เราไปดูตู้อื่นกันต่อนะครับ เข้ามาดูตู้นี้กันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นลูกไม้ใหม่ผมนะเดี๋ยว แบ่งต้นไหนดี แบ่งต้นนี้นะครับ เขาจะออกหน้า ม่วงชมพูนะ เอาไปที่500 บาทนะครับอยู่ในกระถาง4นะ ต้นนี้เอาไปที่300พอ แบ่งไป1ต้นในกระถาง4 นิ้ว อันนี้เป็นกระถาง5 นิ้วนะครับสวยๆเลยนะต้นนี้ ออกม่วงชมพู กระถาง5 นิ้วเอาไปที่ 1,500 บาทนะครับ เพิ่งแบ่งไป2ต้นเองนะผมไม่ได้แบ่งไปเลยไม้ชุดนี้ เป็นลูกของเศรษฐีพันล้านนะครับหน้าก็ออกม่วงชมพูมีเหลืองเข้านะไม้ต้นนี้ ตัวนี้เป็นมันม่วงนะครับ มันม่วงเอาไปที่500 บาทนะครับมันม่วง กระถาง5 นิ้วครึ่งเลยนะ เดี๋ยวไปดูตู้อื่นกันต่อแล้วกันนะครับ กลับมาดูตู้นี้กันต่อนะครับ นี้เป็น ชื่ออะไรนะ คาตานะนะครับเป็นไม้ใบหอกหน้าด่างสวยๆเลยคาตานะ ล้นกระถาง5นิ้วแล้วนะครับ เอาไปที่150 บาทนะครับคาตานะ ไซส์ใหญ่เลยนะ อันนี้ก็จะเป็น เรนูนครกระถาง5นิ้วล้นๆนะครับ150 บาทเหมือนกันนะเรนูนคร อันนี้เป็นร่ำรวยแยกหน่อนะครับร่ำรวย เอาไปที่70 บาทครับมาอยู่ในกระถาง5นิ้วเลยนะ ร่ำรวยนะครับ นี่เป็นลูกไม้ใบหอกด่างแบบด่างทุกใบเลยนะด่างสีแบบ หลายสีเลยนะครับ เอาไปที่150นะครับลูกไม้ใบหอก ตัวนี้เป็น ทองคูณนะครับ ล้นกระถาง6แล้วนะครับน่าจะมีหัวใกล้ผ่าเลยนะ ทองคูณนะครับเป็นไม้เพิ่งจดทะเบียนไม่นานนะครับ ก็เอาไปที่ 1,000 บาทครับต้นนี้เอาไปผ่าได้เลยนะทองคูณนะ อันนี้เป็นไม้ด่างเหลืองเป็นลูกสาวนครชัยศรีนะครับ มาแบ่งให้1กระถางที่300 บาทนะครับเป็นต้นแรกเลยนะ ยังไม่ได้แบ่งไปสักต้นเลยนะครับ ลูกไม้สาวนครนะครับสวยๆเลย300 บาท เนี่ยนี้จะเป็นปีศาจแดงลูกตานะครับที่แบ่ง ต้นลูกตอนต้นไลท์300นะครับนี่เขาจะกลมแบบนี้นะ มันเป็นต้นแม่นะครับ อันนี้จะเป็น เลกาซี่นะครับ เลกาซี่เอาไปที่150นะครับไม้ล้นกระถาง5นิ้วแล้วนะ ตัวนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ไปดูตู้กันต่อนะ ครับมาดูตู้นี้กันอีกสักหนึ่งตู้นะครับ ไม้ก็จะ เบียดเบียดกันหน่อยนะตู้นี้ อันนี้เป็นลูกไม้เมล็ดนะครับ เป็นลูกของ แม่ต้นแม่อมฝักเป็นลูกไม้นะเกสรผสมเป็นมอนทะเล่นะครับ เอาไปที่30 บาทนะหน้าลายเปื่อยๆหมดเลยนะครับนี่ แบ่งมาให้หนึ่งต้นนะครับ สวยๆเลยนะ อันนี้เป็น ทองล้นฟ้านะครับ ติดด่างทองมาแบบนี้แล้วนะต้นนี้ เอาไปที่50 บาทนะครับแบบไซส์สูงเลยนะต้นนี้ไซส์ใหญ่เลย นี่เป็นดารานพรัตน์หน้าเข้มนะครับต้นนี้คือเข้มสวยเลยครับเอาไปที่100 บาทนะดารา ตัวหน้าเข้มนะครับ มีฝากลูกไม้ใหม่นะครับ เป็นไม้ป้ายนะ ต้นนี้ก็จอมไปแล้วนะครับเหลือต้นใหญ่หนึ่งต้นติดดอกนะ เดี๋ยวก็จะมีมาแบ่งนะครับฝากไว้ก่อน อันนี้เป็น รัตนเทพครับด่างสวยๆเลยไปที่50 บาทนะ นี่ก็วาสุกีนะครับ วาสุกีก็ไปที่40 บาทพอ ตัวนี้เป็นแดงอันดานะครับมีด่างใบนี้ใบใหม่เขานะฮาบครึ่งมาเลยนะ เอาไปที่30 บาทนะครับแดงอันดา ทศกัณฐ์ลงสวนนะครับ เปิดด่างมาทั้ง2ใบเลยนะตัวนี้เอาไปที่100 บาทพอครับทศกัณฐ์ลงสวนนะ มีกระถางเดียวนะครับเพิ่งเห็นกระถางเดียวนะ นี่เป็นสังวานนพรัตน์นะครับเป็นไม้กาบนะสังวานนพรัตน์ เอาไปที่30 บาทพอครับสังวาน มีเห็นต้นเดียวนะครับสังวาน ตัวนี้ก็จะประมาณนี้ อาจจะไปดูตู้อื่นกันต่อนะครับ เข้ามาดูตู้นี้กันอีกหนึ่งตู้นะครับจะ30 นาทีแล้วเนาะ ตัวนี้ ต้นนี้แล้วกันเริ่มจากต้นนี้แล้วกันอันนี้เป็น มหานครนะครับเอาไปที่50 บาทนะ อันนี้ก็จะเป็นบวรนะครับ บวรรัตนโกสินทร์นะเอาไปที่40 บาทนะครับบวร มีอสงไขยครับต้นนี้คือสวยอยู่นะชมพูกำลังมานะครับ เอาไปที่40 บาทนะครับอสงไขย แล้วก็พันท้ายนรสิงห์นะครับตัวนี้กัดลายมาแล้ว40 บาท ก็เล็กดี นี่รัตนลุ่งโรจน์นะครับด่างมาสวยๆก็40 บาทครับ นี่เป็นดารา ผ่าแผงจากดาราลายไฟนะครับเอาไปที่20 บาทนะดาราตัวนี้ ตัวนี้ก็จะไม้เยอะอยู่เหมือนกันเดี๋ยวจะค่อยๆหยิบให้ดูนะ มงคลปฐมครับต้นนี้ หลอดใหม่มากระด่างสวยนะไปที่30 บาท นี่ก็ กำปั่นทองนะครับด่างสวยๆ30 บาทนะครับกำปั่นทองไซส์โตแล้วนะ ตัวนี้เป็น มณีมรกตนะครับเอาไปที่30 บาทนะ อันนี้เป็น แม่ฟ้าหลวง เอ้ยไม่ใช่ หอคำหลวงครับ ดังเหลืองมาแบบนี้นะ ตอนนี้เอาไปที่200 บาทนะครับหอคำหลวง อันนี้เป็นลูกไม้ด่างใบกลมนะครับเขาจะกลม เขาเป็นไม้กลมตอนโตนะนี่เขาจะกลมเรื่อยๆนี่ใบใหม่เขานะครับ เริ่มกลมมาแล้วนะ ทีแรกๆเขาจะแหลมๆแบบนี้ แต่พอเริ่มใหญ่เขาจะกลมแบบนี้นะนี่ใบใหม่เขานะ ต้นนี้เอาไปที่100 บาทนะครับเป็นไม้ใบกลมด่างนะ ไหนดี นี่ชายชน ชายชน ชายชนต้นนี้ป้ายสวยอยู่นะครับเอาไปที่30 บาทนะครับชายชนโตแล้วนะ30 บาท วางไงดี พอดี เต็มพอดีตู้นี้ไม้กำลังโตเลยครับ อะไรดี นี่อันนี้แล้วกัน ก็จะหยิบแล้วมันซ้ำกันนะครับเลยไม่ได้หยิบ อันนี้เป็น ตีศูนย์หนุมานนะครับเอาไปที่40 บาทครับตีศูนย์ นี่ตัวนี้ก็สตาร์บงกฎนะครับด่างสวยๆเลยนะเอาไปที่40 บาทครับ อันนี้เป็นหงเพลิงนะครับนี่ เป็นไม้ใบไผ่กัดลายสวยนะโตขึ้นหงเพลิงนะครับ เอาไปที่50 บาทครับ นี่ก็รวยล้นฟ้านะครับ50 บาทครับรวยล้นฟ้า ครับวันนี้ก็ จะ30 นาทีแล้วเนาะก็ประมาณนี้นะครับสนใจต้นไหนโทรหรือแอดไลน์มาที่เบอร์ 085-598-4392 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอลสีด้วยนะครับ ก็ จะมีค่าส่งผมบอกไปแล้วเนาะค่าส่ง ครับก็จัดส่งให้วันจันทร์นะครับ ฝาก ขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับวันนี้ก็จะครึ้มๆหน่อยเนาะ ฝนตกครับตั้งแต่เช้าเลยมาเย็นเลยครับวันนี้ ครับขอบคุณลูกค้าทุกคนนะครับสวัสดีครับ